FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้กับทีมงานด้วยนะคะขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เสียโอกาสและเวลาชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ขอบอกกล่าว เรื่องราวของคนแต่งเพลง ส่งเสียงมันเองนี่คือเพลงแห่งชีวิตจริง ครั้งหนึ่งได้ผ่านได้เหตุการณ์อยู่ที่โฮงกลาง แบกไม้บะปะลาบางมองเลื่อยโฮงกลางประมาณได้3 เดือน ต่อจากนั้นเขาบอกว่า เขาต้องการ เขาบอกว่าพอแล้วคนงานรีบกลับบ้านไปหางานเฮ็ดใหม่ ยากจนลิ้นล้น ทุกข์จนจะใจได้ จำเป็นต้องตัดสินใจ อยู่ไปก็เพียงวันวาน ขอวิงวอน หัวหน้าทุกท่านทั้งหลาย โปรดให้ความสนใจ ให้ได้เฮ็ดเวียกที่ดี จะขอขอบใจ ต่อไปบ่ขอลืมนี้ บุญคุณของท่านที่มี ชาตินี้บอกว่าบ่ลืม หักเอาเบา ขอเพียงได้ เข้า งานใหม่ปฏิหับเมา โอ้นอเฮางานดีบ่มี อยากเแล้วไปหาเฮ็ดนาที่บ้าน แต่แล้วพัดขาดเข้าสาร อยู่ทางบ้านหากินบ่มี จึงเริ่มทำต่อนี่ละหนอคนขาดจริง เอาแรงงานหาเลเข้ากินนี่คือชีวิตจริงของคนแต่ปี ขอวิงวอน หัวหน้าทุกท่านทั้งหลาย โปรดให้ความสนใจ ให้ได้เฮ็ดเวียกดีๆจะขอขอบใจ ต่อไปบ่ขอลืมนี้ บุญคุณของท่านที่มี ชาตินี้บอกว่าบ่ลืม หักเอาเบาสู้ขอเพียงได้เข้า งานใหม่ปะทึกหับเมา โอ้นอเฮางานดีบ่มี อยากเลิกแล้วไปหาเฮ็ดนาที่บ้าน แต่แล้วปัญหาเข้าสาร อยู่ทางบ้านหากินบ่มี จึงเริ่มทำต่อนี่ละหนอคนขาดจริง เอาแรงงานหาเลเข้ากินนี่คือชีวิตจริงของคนแต่ปี